กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดีอย่างนี้ต้องรีวิว by แชร์คุง อี พี สาม นะครับผมโดยวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะตำแหน่งกลางตัวรับนะฮะหรือ CDM นั่นเองนะครับผม วันนี้จะมีตัวอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ มาที่ตัวแรกของเราเลยนะฮะกลางรับสายดุนามของเขามีชื่อว่าดานิเอเร่เดรอสซี่นะฮะสัญชาติอิตาลีสังกัดโรม่านะครับผมความอึดอยู่ที่ เก้าสิบ นะฮะเป็นค่าพลังที่ดีมากๆสำหรับกลางตัวรับนะฮะเพราะจะคอยเป็นตัวเชื่อมเกมนะฮะวิ่งค่อนข้างบ่อยนะครับผมและเป็นตัวที่ยืนรับบอลดีมากๆนะฮะเพราะมีค่ายืนตำแหน่งถึง แปดสิบสาม กันเลยทีเดียวนะฮะส่วนน้อยนะฮะที่เขาอยู่ตำแหน่งนะครับผมความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับผมถือว่าไม่มากเท่าไหร่แต่พอใช้ได้นะฮะถ้าเวลเยอะๆรับรองว่าเอโต้ที่ว่าเร็วๆยังต้องสะดุดนะครับผมและเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตัดเกมได้ดีนะฮะพอมีค่าปฏิกิริยาอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับผมค่าปะทะอยู่ที่ แปดสิบสาม ครับและยังส่งบอลได้ดีอีกด้วยนะฮะถ้ารุย Manager อาจได้ใบเหลืองบ่อยเพราะมีความดุดันถึง แปดสิบห้า นะครับผมพลังแฝงนะฮะมี ห้า อย่างด้วยกันคือ หนึ่ง เป็นนักเตะที่เล่นตำแหน่งตัวเองได้ดีนะฮะมีฟอร์มการเล่นสม่ำเสมอนะครับ และสองนะฮะมักจะโต้เถียงผู้ตัดสินนะทำให้มีโอกาสที่จะโดนใบเหลืองหรือใบแดงโดยไม่จำเป็นนะครับผมนี่แหละคือเหตุผลที่ อาจจะโดนใบเหลืองบ่อยนะครับผมและสามนะครับเพิ่มความแม่นยำในการส่งบอลนะครับผมแน่นอนว่าตัวนี้ส่งบอลดีมากนะครับ และ สี่นะครับเพิ่มความแรงและความแม่นยำในการยิงไกลและห้าสุดท้ายครับมีความแม่นยำในการส่งบอลนะฮะและหาพื้นที่เพื่อรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมได้ดีเมื่อครองบอลเพื่อนร่วมทีมอยู่รอบๆจะเคลื่อนที่หาตำแหน่งได้ดีในการรับบอลนะครับผมราคาของเดโรซี่นะฮะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เอ็ม เท่านั้นนะครับผมรับรองว่าถ้าคุณใช้แล้วจะติดใจนะฮะเดโรซี่ปีนี้ครับแปด อี มาที่คนที่สองของเราเลยนะครับพ่อหนุ่มหน้าดำคนนี้ครับนามของเขามีชื่อว่ายายาอุรัญญานะฮะแห่ไม่ใช่นะครับยายาตูเร่นะครับผมสัญชาติไอวอรี่โคสสังกัดแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับความอึดอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับผมรับรองว่าวิ่งในทั้งเกมไม่มีเหนื่อยนะฮะการยืนตำแหน่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับพอมีค่าพลังยืนตำแหน่งที่ เจ็ดสิบแปด นะครับผมแข็งแกร่งที่ แปดสิบเจ็ด นะครับถือว่าแข็งควายๆเลยฮะและรูปร่างที่หนาและมาตรฐานนะฮะรับรองว่าตัดบอลได้ดีมากๆนะครับปฏิกิริยาอยู่ที่ แปดสิบ นะครับดักบอลหาช่องดีมากนะครับด้วยส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับอาจทำให้ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่และยังมีค่าสมดุลแค่ หกสิบเจ็ด นะครับผมอาจจะเบียดกองหน้าร่างใหญ่บาง ตัวไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้ถ้าใครได้ใช้รับรองไม่ผิดหวังนะครับผมพลังแฝงมี สาม อย่างคือ หนึ่ง สร้างแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนร่วมทีมนะครับสอง เพิ่มความแรงและความแม่นยำในการยิงไกลนะสาม เพิ่มความแม่นยำในการส่งบอลและหาพื้นที่รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมได้ดีนะฮะเมื่อครองบอลเพื่อนร่วมทีมที่อยู่รอบจะเคลื่อนหาตำแหน่งได้ดีนะฮะส่วนยายาตูเร่ปีนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สิบหก เอ็ม เท่านั้นนะครับผมถ้าใครมีตังค์ไปซื้อมาใช้เลยฮะยายาตูเร่ปี ดับเบิลยู สี่ นะครับ และมาถึงตัวสุดท้ายของเราเลยนะครับพ่อหนุ่มสายเขียวคนนี้นะฮะนามของเขามีชื่อว่ามิเชลเอสเซียนนะฮะปี ศูนย์แปด นะครับสัญชาติกาหน้าสังกัดเชลซีนะครับผมความอึดอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับผมรับรองว่าวิ่งได้สบายบรือนะฮะและยังมีค่ายืนตำแหน่งถึง แปดสิบแปด นะฮะหาตำแหน่งในการยืนได้ดีมากๆนะฮะปฏิกิริยาอยู่ที่ แปดสิบหก นะฮะตัดเกมได้สบายนะฮะเข้าปะทะอีก แปดสิบเจ็ด นะฮะชนทีนี่ขี้แทบพุ่งเลยฮะและยังมีค่าดุดันถึง แปดสิบห้า นะฮะตัวนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเพราะราคาแม่งก็บอกอยู่แล้วครบเครื่องแน่ๆฮะแถมยังเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะฮะพลังแฝงนะมีสองอย่างคือ หนึ่ง เป็นนักเตะที่เล่นตำแหน่งตัวเองได้ดีมากๆนะมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอฮะรับรองว่าตัวนี้ฟิตบ่อยครับผมและสองนะเพิ่มความแรงและความแม่นยำในการยิงไกลนะฮะผม ส่วนราคาของเอเซียนปีนี้นะโหดสัตว์มากๆครับอยู่ที่ สามสิบหก เอ็ม เท่านั้นนะครับถามว่าคุ้มไหม ตอบได้ทันทีว่าคุ้มมากนะฮะซื้อมาแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับผม และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนักเตะทั้งสามคนด้วยกันนะครับก็สำหรับใครมีข้อติชมยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะ ถ้าใครอยากติดตามตอนใหม่ๆว่านักเตะเราจะมารีวิวตัวไหนก็ฝากกด Like และกด subscribe กันด้วยนะฮะกดที่ตรงนี้นะกดเลยครับผมและวันนี้ผมแชร์คุงก็ขอกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ